เห็นไอ้นี่ปะ ตอนผมเห็นครั้งแรกผมมองว่ามันตลกมากเลยมันคืออะไรวะตอนนั้นอะพอไปอบรมอ๋อรู้แล้วนะครับก็คือใส่ belt สำหรับคนที่ห้าที่จะต้องนั่งตรงกลางแล้วมันจะต้องใส่ belt เดี๋ยวผมจะไปสาธิตอีกทีนึงว่าใส่ยังไงอ่ะอันนี้เข็มขัดนิรภัย ของ ของผู้โดยสาร ริมประตูถูกต้องปะ อันนี้คือของผู้โดยสารริมประตูนะฮะ แล้ว ไอ้ห่วงนี้ล่ะมันคืออะไรอ่ะสมมุติผมเป็นผู้ขับขี่คนที่ห้าผมต้องการที่จะคาดเข็มขัดนิรภัย เข็มขัดนิรภัยอยู่ตรงไหน นี่มันจะมีอันนี้อันนี้ของของฝั่งนี้ ของนิรภัย คนที่ห้าอยู่ตรงนี้ถ้าสมมุติผมดึงมาตรงนี้ แล้วผมจะคล้องตรงนี้ คุณเห็นอะไรไหม นี่ มันจะไปเบียดเบียนผู้โดยสารตรงนี้นะฮะทีนี้เขาเอาตะขอตรงนี้มาเพื่อ อย่างนี้ แล้วก็มาหาผมตรงนี้ แล้วผมก็คาดเข็มขัดนิรภัยโดยที่ผมไม่ต้องไปเบียดเบียนใครเขาคุณนึกออกไหมเออมันเป็นอย่างนี้นะ